สวัสดีครับผม กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลอีกหนึ่งสำนักของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งเป็น อีกหนึ่งสำนักที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นพระท้องถิ่นนะครับ ได้รับความนิยมมาช้านานของจังหวัดอุดรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับก็ฝากผู้นิยมสะสม วัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรทั้ง คนที่เดินหาสะสมอยู่แล้วก็คนที่กำลังหาเสาะหาข้อมูล แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของจังหวัดอุดรธานีเนี่ย ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับฝากกดแชร์นะครับแต่เห็นว่าข้อมูลที่ ได้แนะนำไปนี้หรือที่ได้รับฟังไปนี้เป็นข้อมูลที่น่า แนะนำหรือบอกต่อนะครับก็เพื่อเป็นแนวทางในการเดินหาสะสมวัตถุมงคลของจังหวัดอุดรธานีนะครับ วัตถุมงคลที่ได้เห็นอยู่ทั้งหน้านี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลของจังหวัดอุดรธานีที่ได้รับความนิยม พอสมควรนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับส่วนเหรียญรุ่นแรกนี่ไม่ต้องคุยนะครับ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากแล้วก็หายากพร้อมนะครับ วัตถุมงคลที่ได้เห็นอยู่ทั้งหน้านี่คือเหรียญหลวงปู่โถนนะครับ เป็นเหรียญปีหนึ่งแปดนะครับบ่แม่นเหรียญรุ่นแรกนะครับแต่ เท่าที่ มีปรากฏพศแล้วก็ลักษณะของเหรียญความเก่าแก่ของเหรียญนี้เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญรุ่นที่สองของหลวงปู่นะครับได้รับความนิยมอยู่ใน หลักร้อยกลางๆนะครับ หลักร้อยกลางๆแต่ก็หายากครับแต่ความต้องการก็มีมากคือกันครับ ถึงถึงแม้ราคาจะอยู่แค่ หลักร้อยนะครับแต่การเสาะแสวงหาของลูกศิษย์ลูกหาและคนที่นิยมสะสมเนี่ยค่อนข้างมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะหายากครับ อ่านะครับมาเบิ่งรายละเอียดด้านหน้านะครับ อ่า ด้านหน้าเป็นหลวงปู่โถนเครื่ององค์นะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญกัดน้ำยานะครับ อ่าตรงซื้อตัวหนังสือเดินบ่เดินบ่สะดวกนะครับจะมีรอยตะกุกตะกักนะครับ นี่คือเหรียญกัดน้ำยานะครับ อ่าเป็นเหรียญรูปทรงเสมานะครับมีกระหนกด้านข้างนะ ศิลปะการแกะเหรียญค่อนข้างที่สมลงโตสมบูรณ์แบบสวยงามครับ บ่ชลูดหรือว่าบ่เตี้ยน้อยเกินไปอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมสวยงามน่าสะสมครับ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่โถนขึ้นองค์นะครับแล้วก็มีตัวหนังสือ ด้านล่างหลวงปู่เขียนว่าพระครูสถิตธรรมรัตน์นะครับ หลวงปู่โถนนะครับ หลวงปู่โถนนี่เป็นอยู่วัดเลียบด้วยครับวัดเลียบทายารามกุดจับครับ หลวงปู่นี่เป็นหนึ่งในเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดอุดร ด้านหน้าก็มีประมาณนี้ให้เบิ่งรายละเอียดครับ เหรียญจะมีอยู่สองแบบนะครับคือทองแดงผิวไฟกับทองแดงร่มดำนะครับ ส่วนเนื้อหาก็เห็นแค่เป็นทองแดงครับส่วนเนื้อหาอื่นนี่ยังบ่เคยเจอครับ ก็น่าจะมีนะครับแต่บ่ทันได้เห็นปรากฏแค่ทองแดงก็หายากพอแห้งแล้วครับเป็นเหรียญปั๊มตัดแบบฉีกขาดนะครับ ตัดครึ่งนึงแล้วก็หลุดออกไปครึ่งนึงนะครับถ้าตัดสุดนี่ให้ระวังไว้นะครับแต่เหรียญรุ่นนี้บ่ทันมีเก้ครับเพราะว่ายังเป็นความนิยมระดับท้องถิ่นอยู่ยังบ่ทันมีเก้ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันหานะโมพุทธายะครับ ยันพระเจ้าหาพระองค์แล้วก็ แล้วก็ซ้ำทับด้วยอุสามโตนะครับ ด้านหลังว่าห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ วัดเรียบทายารามจังหวัดอุดรธานีนะครับ เบื้องรายละเอียดนะครับของเหรียญ คมชัดนะครับผิวเรียบตึงครับแต่จะมีเม็ดเป็นเม็ดผดนะครับ มีเป็นเม็ดผดนะครับ น่าจะเกิดจากการแกะแม่พิมพ์ครับ กัดแล้วเป็นหลุมลงไปนะ นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับยังบ่มีเกนะครับ ย้ำว่ายังบ่มีเกมีสองแบบทองแดงร่มดำแล้วก็ทองแดงผิวไฟนะครับหลวงปู่โถนี่เพิ่นมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเป็นหนึ่งในเกจิอุดรที่สร้างตะกรุดได้เข้มขลังที่สุดนะครับแล้วก็ตะกรุดเพิ่นก็เป็นเบอร์หนึ่งของหาเสือตะกรุดเมืองอุดรนะครับ ซึ่งของเพิ่นก็คือชื่อตะกรุดเพิ่นก็คือพญากบไต่คารูนะครับ ตะกรุดหกกษัตริย์พญากบไต่คารูนะครับ อ๋อนะครับเหรียญเพิ่นอีกเป็นเหรียญรุ่นสองปีหนึ่งแปดนะครับ ผู้ใดมีสวยๆก็ยินดีรับเช่าครับ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับแล้วผู้ใดมีบ่ ได้อยากจะปล่อยหรือว่าอยากจะออกก็เก็บไว้บูชาติดตัวถือว่าเป็นสิ่งมงคลครับเดี๋ยวท้องถิ่นค่อนข้างที่จะ ต้องการ เป็นอย่างมากครับ อันนี้คือเหรียญเด้อนะครับที่ว่าเพิ่นเป็นเจ้าของตะกรุดพญากบไต่คารูนี่กบพญากบไต่ ตะกรุดพญากบไต่คารูจะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้เป็นชุดพิเศษครับชุดสิบดอก ไล่นะครับ ไล่ทักเชือกนี่บ่ตายโตนะครับอ่าแต่อันนี้เป็นทักยุคยุคแรกๆครับ เป็นได้ในร่อนครับทักห่างๆบางคนตีไล่นี่ว่าเป็นหลวงปู่ทองอันจริงบ่แม่นนะครับเป็นหลวงปู่โถนครับตะกรุดจะดอกบางๆครับ อ่า ยุคแรกอีหลีจะเป็นทักลวดครับแต่ลวดก็สิมีหน่อยนะครับก็สิบ่ได้เฮ็ดมาเพื่อ อ่า ไว้แจกไว้หยังมากมายนะครับตามที่จะหาวัสดุได้นะครับส่วนทองแดงก็ ที่เป็นทักลวดทองแดงค่อนข้างที่มีหน่อยครับ อ่านี่ได้เป็นตะกรุดนะครับปกติจะมีอยู่หกดอกครับแต่อันนี้มีสิบดอกเนี่ยนี่ถือว่าพิเศษสุดครับ นี่อันนี้เป็นยุคกลางๆนะครับไปหาทายนะครับที่เป็นเลือดลวดอ่าด้ายเขียวนะครับ ด้ายไนลอนสีเขียวนะครับ จะเป็นยุคแรกก็จะเป็นทักได้แบบนี้นะครับแล้วก็ ทองแดงนะ อันนั้นคือค่อนข้างหายากนะครับ อีกชุดหนึ่งครับอันนี้เป็นไล่ อ่าอันนี้เป็นยุคกลางๆแล้วนะครับงาไทยซึ่ง มียังมีความหมายอยู่เพราะว่าเชือกนี่มันจะเก่าบ่ได้นะครับ เพราะว่า เชือกนี่เป็นเชือกพลาสติกนะครับเป็นเชือกพลาสติกนะครับ ว่าเชือกพลาสติกแบบตะไคร้ ล้อมไก่บ้านเฮานะครับ อ่าจะจะมีความความเก่าอยู่นะครับแต่ซ่องลงไป ก็จะเห็นว่ามีขี้ฝุ่นหยังเสือกก็จะมีแตกหลุดบ้างนะ จะบ่ได้เก่าคือจังแบบนี้นะครับ แบบนี้ เชือกเก่านะครับ นี่เป็นได้ละเอียดแล้วค่อนข้างที่มี เก่าง่ายนะครับส่วนนี้บ่มีเก่านะครับนี่จะเขียวยังสีตลอด นะครับเชือกมีหลายสีครับบ่เป็นข้อจำกัดครับ เน้นตะกรุดครับให้เบิ่งตะกรุดนะครับ อ่าอันนี้เป็นยุดอีกชุดหนึ่งนะครับนี่ อ่า มีความเก่านะบ่แม่นว่าถักมาใหม่นะครับเชือกกับตะกรุดนะครับต้องสัมพันธ์กันครับจะต้องแน่นนะครับ จะต้องแน่นเลยนะบ่มีหลวมๆนะครับอันนี้มันของเก่ามันหลุดครับ อ่าอันนี้ของเก่าเสือกขาดเพิ่นไปถักหุ้มใหม่นะ อันนี้เป็น สังให้สังเกตนะครับตะกรุดนะครับ อ่าดอกจะบ่ได้ลดอีหยังกันง่ายบ่ได้ลดแบบ ขนาดกัน ซุ่มที่ซุ่มหาครับจะใกล้เคียงกันเนื่องจากว่าตะกรุดนี่เป็นการสั่งจากร้านสังฆทานหรือโรงงานครับเพราะฉะนั้น ตะกรุดนี่ค่อนข้างที่จะขนาดเป๊ะๆคือกันครับ เดี๋ยววัดเบิ่งนะ ค่อนข้างที่เป๊ะๆครับเพราะว่าบ่ได้มาสร้างเองกรีดเองอยู่วัดนะแค่ไปซื้อแผ่น แล้วมาให้หลวงปู่จารนะครับ อันนี้มันวัดเป็นเส้นเนาะบ่ได้วัดเป็นนิ้วนะ อ่า อ่าประมาณ หกเส้นครึ่งนะหกเส้นครึ่ง อ่าอันนี้นะครับ วัดอยู่เป็นวัดเชือกเนี่ยนะเป็นวัดตะกรุดนะครับ <laughs> เชือกเขาทัดพอสุดอยู่แล้วหกเส้นครึ่ง นะครับ อ่าบางยุคแรกกัน อ่า อ่านี่หกเส้นย้อนลงมาครึ่งนึงนะครับเนื่องจากว่าเป็นคนละยุคกันอันนี้เป็นยุคเดียวกันครับอันนี้เป็นยุคเดียวกัน ตะกรุดพญากบไต่ข้าลู่นี่นะครับเป็นอุปเทศเป็น คำนิยามของคนโบราณนะครับเนื่องด้วยว่า กบตามที่จำศีลอยู่เนี่ยนะครับ กบที่จำศีลอยู่ในรูเนี่ย จำศีลจนว่าเจ้าของตายข้าวหู้เนี่ย แต่นะครับ เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์คือว่าย่ามมีคนไปหา ปูหาปลาย่ำแรงเนี่ยครับ หาหอยหาหยังเนี่ยนะครับ เพิ่นไปหาหอยน้ำทงหน้าไปได้ยินเสียงกบห้องนะหา ได้ยินเสียงกบห้องนี่ไป ขุดเอากบนะครับพอดีพอขุดขึ้นมาได้กลายเป็นว่ากบแห่งตายคาฮูนะครับ อ่ากลายกบเป็นว่ากบแห่งตายคาฮูที่นี่มันก็เลยเป็น ความเชื่อของคนโบราณนะครับ ว่ากบขนาดตายแล้วเนี่ยยังสามารถเอิ้นคน ให้มาหามันได้นะครับเออ คือมันมีอิทธิปาฏิหาริย์ในตัวเป็นของทนสิทธิ์ครับ ขนาดโตเจ้าของตายแล้วยังสามารถเอิ้นคนมา หามันได้ก็เป็นเรื่องของเมตตามหานิยม แล้วก็เป็นมหาอุดในโตเนื่องด้วยว่าจำศีล นะครับเนื่องด้วยว่าจำศีลจนโตตายนะครับ อันนี้คือความหมายของพญากบตายคารูนะครับ อุปเทของการใส่ตะกรุดนี่ ทั้งป้องกันของบดีของ อปมงคลนะครับ แล้วก็เรียกทรัพย์โภคทรัพย์ ของหลวงปู่นี่นะครับ เด่นในทางคงกระพันนะครับ คงกระพันแล้วก็มีเมตตาเนื่องด้วยว่ากบนี่คืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละ นะครับ ส่วนรุ่นแรกของหลวงปู่นี่นะครับเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่เนี่ยผมสันนิษฐานว่าสร้างในปี สองพันห้าร้อยหก นะครับนุ่งเรียกว่าเหรียญเนี่ยบ่มี พศบอกหลายคนก็ว่าสร้างสองสี่แปดห้าหลายคนก็ว่าสร้างสองพันสี่ร้อยเก้าสิบน้อยๆแต่นะครับ ถ้ามามีการไล่เลี่ยงเรื่องการเลื่อนสมณศักดิ์ลำดับการเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่นี่หลวงปู่ถูกตั้งเป็น พระครูสัญญาบัตรที่ พระ หลวงปู่ลืมชื่อละ พระครูสถิตธรรมรัตน์ในปี สองพันห้าร้อยหก นะครับเพราะฉะนั้นเหรียญรุ่นแรกของเพิ่นอัปปกาลงยานี่ ก็น่าจะจัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์ของเพิ่นบ่ศูนย์ห้ากับศูนย์หกนะครับอยู่สองปีนี้อันนี้คือแนวคิดของผมเองเด้อนะครับอย่าบ่ต้องเชื่อผมมากมายให้เบิ่งที่วัตถุมงคลครับเพราะว่าถ้าแท้ทุกอย่างของหลวงปู่โทนเนี่ยเขาก็เล่นหมดครับ อ่าส่วนผู้ใดมีคำถามหรือว่ามีข้อเสนอแนะแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับเพราะว่าหนึ่งเลยเราจะ อ่ามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับเรียนรู้ไปด้วยกันจะได้บ่ต้องออกนอกทางออก ขึ้นรถลงเรือตกเหวไปทั่วนะครับอันนี้คือช่องนี้เป็นช่องแนะนำวัตถุมงคลที่ถูกต้อง ที่ถูกแนวทางในการศึกษาและสะสมนะครับ อ่า วันนี้ก็ มีสิ่งที่ดีมาแนะนำเพียงเท่านี้ครับสำหรับมื้อหน้าครับถ้ามี อ่าวัตถุมงคลสำนักใดของจังหวัดอุดรมาอีกนี่ก็ ถ้าบ่อยากพลาดนะครับถ้าบ่อยากพลาดก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยครับอ่า กดติดตามนะครับกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับถ้าบ่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ